กลัวฮอร์โมนทำลูกโตเกินวัย
กลัว ลูกจะได้รับยาปฏิชีวนะ และสารเคมีตกค้างจากเนื้อสัตว์
กลัวว่าเนื้อสัตว์ที่ลูกกินจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดสาร ปลอดภัย
แต่เดียไม่กลัว ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดียเลือกยูฟาร์มเขาเลี้ยงหมูไก่ด้วยนวัตกรรมธรรมชาติ ครั้งแรกของโลกที่ให้หมูไก่กินดี เพราะเลี้ยงด้วย superfood ทั้งข้าวกล้องและ flaxseed อยู่สบายในฟาร์มรีสอร์ทกว้าง ปรับอากาศเย็นสบายตลอดวัน จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ หมูไก่จึง healthy ไม่ป่วย ไม่ต้องใช้ยา ฮอร์โมน หรือสารเร่งใดๆ ตลอดการเลี้ยงดู เพราะเดียเลือกเป็น เน้นธรรมชาติ ดีแลนกับเดมมี่ อร่อยเต็มที่ ส่วนแม่อย่างเดียก็สบายใจ
เลือก ยูฟาร์ม ฟาร์มจากนวัตกรรมธรรมชาติ